สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องนุ่นกะอยู่สวนคือเก่า บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง ช่วงนี้กะอากาศกะเริ่มฮ้อนแล้วเนาะ ฝนกะบ่ได้ตกแล้ว แล้วกะเฮ็ดให้เฮากะเป็นหวัดเป็นไอเนาะ เป็นไข้พี่น้อง เพราะว่ากะอากาศเปลี่ยนแปลง เริ่มสิเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ มื้อนี้กะสิพาพี่น้องเนาะ มาแต่งอยู่ครัวกินอยู่สวนนี้ บ่ได้ไปไส กะสิมาแต่งกินตอนสวยเนาะ กะมีปลาดุกปลาหยังน้อยหนึ่งเนาะ แล้วกะสิตำหมากแตงให้สู่พี่น้องกินเนาะ นี่งัวกะมากินเกลืออยู่นี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาดุกของเฮาก่อนเนาะ ว่าปลาดุกของเฮาน้อยใหญ่ส่ำใด เพราะว่าเฮาก็ได้ใส่เบ็ดมื้อวานนี้เนาะ นี่ได้สองสามโตตอนเช้านี้เนาะ ว่าสิเอามาแต่งกินเช้าแล้ว แต่ว่าตอนเช้านี่คือเฮายังต้มหมี่ต้มหยัง ก็เลยว่ามาแต่งกินตอนสวยเอาเนาะ ตอนสวยนี่ก็บ่มีหยังกิน ก็สิเอาปลาดุกนี่แหละมาปิ้งพี่น้อง เอามาปิ้ง ไฟก็ดังแล้ว ไฟก็ดังแล้ว นี่งัวก็พร้อมครัวเนาะ <laughs> เว้าหยอก แต่ตอนนี้คือเฮาดังไฟ ปะไฟให้มันมีถ่านมีหยังก่อน แล้วก็เฮาก็สิได้ปิ้งปลาเนาะ แต่ว่าก่อนสิปิ้งปลานี่ นุ่นก็สิมาตำหมากแตงก่อนเนาะ ตำหมากแตงถ่า เพราะว่าก่อนสิได้ถ่านนี่ก็บ่แม่นง่ายแหละ ยังดนเนาะ เดี๋ยวสิมาตำหมากแตงก่อนเนาะพี่น้อง ตำแบบบ้านๆของเฮาเลย นี่นุ่นก็สิใส่หมากเผ็ดเนาะ เผ็ดที่เฮาปลูกอยู่นี่แหละ สามสี่หน่วยเนาะ เอาแบบเผ็ดๆไปเลย <laughs> โอ้ย คนแบบว่าบ่อันนั่นเนาะ บ่สบายนี่มันอยู่ยากหน่อยหนึ่งเนาะ อยากวินๆพี่น้อง อยากกินแบบส้มตำ อยากกินอันนี้อันนั่นอยู่ แต่ว่ากินพอประมาณเนาะ บ่ได้กินแบบหลายๆ กระเทียมลงไป แล้วกะแป้งนัวเนาะ น้ำตาลหน่อยหนึ่ง เกลือนี่น่าจะใส่น้อยเนาะ เพราะว่าเฮาใส่กะปิเด้ เกลือหน่อยหนึ่งลงไป กะบ่มีหยังหลายเนาะ ตามที่เฮามีเลยเนาะ นี่เนาะ งัวก็มาทึดๆเลย มากินอันเกลือเนาะ นี่ อยู่แบบบ้านๆจังซี่เลยแหละพี่น้อง มีงัว มีเป็ด มีไก่เนาะ อยู่กับเฮา อยู่กับธรรมชาติจังซี่เนาะ ช่วงนี้ก็คืออากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะ ผู้ใดก็ไปไสมาไสเนาะ รักษาสุขภาพแด่ ขนาดนุ่นบ่ได้ไปไส ช่วงนี้ก็คือยังเป็นหวัดเป็นไอเนาะ เป็นไข้หนักเลย สองมื้อก่อนนี่ โอ้ย ตายเลยพี่น้อง นี่เฮาจะมาผ่าเคิ่งกลางแบบนี้เลย เฮาจะเฮ็ดแบบ เฮาอยู่ไฮ่อยู่สวนน่ะ เฮาก็บ่มีมีดมีหยังแหละ เฮาก็เฮ็ดจังซั่นเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งวิธีตำแตงแบบบ้านเฮาหั้นน่ะ ແບບຄັນວ່າເວລາເຮົາໄປອັນຮົ້ວໄປສວນ ເຮົາບໍ່ມີມີດສອງຄົມບໍ ບໍ່ມີມີດມີພ້າມີຫຍັງ ເຮົາສາມາດເອົາໄປສັບໆຢູ່ອັນຕໍໄມ້ກໍໄດ້ ຢູ່ກາງໄຮ່ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາຈະເອົາອອກເລີຍ ເຮົາຈະຂູດອອກຈັ່ງຊີ້. ເຮົາຈະຂູດອອກຈັ່ງຊີ້ເລີຍເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍນີ້ ມັນກໍຈະເປັນຮູຈັ່ງຊີ້. ອັນນີ້ແຫຼະ ອັນເຮົາຈະເອົາຕຳນະ. ແລ້ວກະອັນນີ້ກໍຄືກັນ. ໂອ້ຍ ແຮງເກີນ. ນີ້ ແບບນີ້ເລີຍ. ແກ່ນນີ້ເອົາໄປຕາກເນາະ. ຜູ້ໃດທີ່ແບບມັກກິນອັນນີ້ເຂົາກໍກິນຄືກັນ. ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຈະມາຂູດແບບນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດມັກໃຫຍ່ລະເອົາອັນເບື້ອງນີ້ຂູດ, ຜູ້ໃດມັກນ້ອຍລະເອົາເບື້ອງນີ້ຂູດກໍໄດ້ ແບບນີ້ເລີຍ. ມັນກໍຈະເປັນນ້ອຍໆເນາະ, ແຕ່ວ່າຜູ້ໃດມັກແບບເສັ້ນໃຫຍ່ ເອົາເບື້ອງນີ້ໂລດ. ນີ້ ມັນກໍເປັນເສັ້ນຄືກັນໄດ໋ ນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ເປັນເດີ ເດ້ ມັນເປັນເສັ້ນຈັ່ງຊີ້ ບາງໆໄດ໋ ກອບໆເນາະ ໝາກແຕງໄຮ່ນີ້. ຫອມໆ. ແຕ່ກ່ອນນີ້ຂູດໆແລ້ວເຮົາຈະກິນແບບນີ້ເລີຍ. ຂູດໄປແລ້ວ ກິນໄປແລ້ວ. ຜູ້ໃດທີ່ແບບວ່າມາແຕ່ງກິນຢູ່ໄຮ່ເນາະ ເວລາມີຄົນໄປອັນຊ່ວຍເຮົາເຮັດໄຮ່ນີ້ ຫຼາຍຄົນ ເສຍຫຍ້າກໍມີ ຫຍັງກໍມີ ເຮົາຈະມາແຕ່ງກິນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດສະດວກເອົາຖົ່ວ ເອົາຫຍັງໃສ່ກໍໄດ້ເນາະ ຫຼາຍຢ່າງ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີກໍບໍ່ຊ່າງວ່າເນາະ ໃສ່ເທົ່າທີ່ຕົວເອງມີເນາະ ໂຍນກິນ. ມັນຈະເປັນເສັ້ນຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ຝອຍໆເນາະ. ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເລີຍແຫຼະ ໂອ້. ບາງຄົນອາດຈະບໍ່ເຄີຍເຮັດແບບນີ້ເນາະ ອັນນີ້ລາວແທ້ໆເລີຍແຫຼະ. <laughs> ตำแล้วมาใส่อยู่นี่เลย ใส่แบบซี้กิน <laughs> อันนี้ได้แล้ว นี่เฮาก็จะได้ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ เฮาจะตำ อ๋อ ขูดสดๆเลย เดี๋ยวมาปาดบักนาวหน่อยหนึ่งก่อน บักนาวนี่ก็แม่นบักนาวอันกกอยู่ลุ่มนี่ เฮาใส่อยู่นี่แล้วก็ยังหน่อยเดียว โอ้ย มีดก็บ่เข้าแท้ บ่เข้าว่า <laughs> ปาดบักนาวก็สิบ่ได้แล้ว นี่เฮาก็ลงไปจั่งซี้เลยพี่น้อง หมากแตงจะมีน้ำหลายหน่อยหนึ่งเนาะ หมากแตงไฮ่นะ ตำซี้เลย โอ้ เผ็ดให้มันแดงเลย กะปิลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายเนาะ กะปิกะ โอ้โห <laughs> มีงัว นาว ส้มแล้วแหละ นี่นะ ตาแซ่บขนาดนะ แซ่บๆ หอมอีก อยากเผ็ดหน่อยหนึ่งเนาะ เวลาตำหมากแตงนี่ เฮาบ่ต้องใส่หมากเผ็ดหลาย เพราะว่าอันหมากแตงนะมันบ่คืออันตำหมากหุ่งเขาว่า ตำหมากแตงแล้วเนาะ แซ่บ เดี๋ยวตักใส่จานใส่หยังแล้ว ขออนุญาตไปปิ้งปลาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินกับหมากแตงกัน หน้าตาตำแตงก็จะประมาณนี้ มีน้ำหลายๆ ตำหมากแตงเนาะ แซ่บได๋ เป็นหน้าตาจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปิ้งปลาก่อน ไป นี่เนาะ ตอนนี้คือเฮาคั่วเฮาล้างมาหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ปลาก็จะประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้นุ่นใส่ไม้หีบแล้วเนาะ เฮาก็จะเอาเกลือ แป้งนัวมาทาเนาะ โอ้ ปลาดุกนี่เป็นตาแซ่บเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ ซาดนี่ก็น่าจะแซ่บแน่เนาะ เดี๋ยวเฮามาปิ้งกันเนาะ โอ้ นี่เนาะ เฮาก็จะมาปิ้งจั่งซี้ แล้วก็เฝ้าเบิ่งนี่แหละ จนกว่าปลาเฮาสิสุกเนาะพี่น้อง พาเบิ่งก็เป็นตาแซ่บแท้เด้เนาะ โดนแล้วบ่ได้ปิ้งปลาแบบใหญ่ๆ โตจั่งซี้เนาะ นี่เนาะ ตอนนี้คือเฮาปิ้งมาก็ประมาณ 30 นาทีเนาะพี่น้อง ก็น่าจะสุกแล้วล่ะ โอ้โห สีสันน่ากินหลายพี่น้อง แบบ อื้อหือ เด้ โอ้โห กลืนน้ำลายแล้ว ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปลงมือกินข้าวสวยนำกันเนาะ โอ้ย ตำหมากแตงเฮาจนสิบ่อันนั้นแล้วเนาะ ความดุนนี่ ใช้เวลาในการปิ้งปลานี่โดนเติบ อื้อหือ หอมๆ เนาะ จวด <laughs> โดนแล้วเนาะ บ่ได้กินอันแบบปิ้งปลานะ ส่วนหลายเฮาได้ปลามาก็เป็นปลาน้อยเนาะ เฮาจะเฮ็ดป่นเฮ็ดอื่นๆ กินหลายกว่านะ โอ้ โอ้โห ตกแล้วเนี่ย สีสันเนาะ เป็นตากินขนาดเลย โอ้ นี่นะ กินข้าวกับปิ้งปลากับตำหมากแตงเนาะพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียว เด้ ข้าวนี่ใหญ่ขนาดเลย อันนี้กินจ้ำหัวแลงพู้นแหละ เพราะว่าอยู่พี้เลยเนาะ ส่วนหลายนี่ห่อข้าวมาก็บางมื้อนึ่งข้าวอยู่พี้ บางมื้อบ่ได้นึ่งข้าวก็เอาอันข้าวอยู่เฮือนมากินเนาะพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวสวยนำกันพี่น้องเด้อ ตำหมากแตงมาแซ่บๆ มาเด้อ ลงมือกินข้าวนำกัน ปิ้งปลาดุกของเฮาเป็นตาแซ่บขนาดนี้ โอ้ ฮ้อน อื้อหือ อื้อหือ กรอบ เด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง กินแบบบ้านๆ เอามือใส่เลยเนาะ อื้อหือ กรอบดีขนาดนะ ผู้ใดได้เคยกินตำแตงเนาะ แบบกินตำแตงกับปลาดุกจั่งซี้เนาะ กรอบดีขนาดเลย ตำบักแตงก็แซ่บๆ กินข้าวสวยนะพี่น้อง อากาศแบบร้อนนิดนึงเนาะ อยู่สวน แต่ไคแบบเฮาตั้งตูบสวนเฮาเนี่ยอยู่บนเทิงภูนะ อากาศจะเย็นเนาะ เนื้อปลานุ่มขนาดเนาะ กินจุกๆ แบบนี้นะ ฮ้อนอยู่ นี่ อร่อยมาก กินกับตำแตง นี่เนาะพี่น้อง กินแบบ โห นี่นุ่นยังจ่งอันให้ตากล้องอันปลาดุกโตหนึ่ง แล้วกะหมากแตงถ้วยหนึ่ง นี่ ประมาณนี้ โอ้โห <laughs> อย่าเบิ่ง <laughs> คือกินข้าวแซ่บแฮงเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้เนาะ เจ็บหัวหนัก แล้วกินข้าวตอนหัวแลงกินข้าวบ่ได้เลยหั้นนะ ตื่นเช้ามามื้อนี้หิวข้าว แล้วก็ตอนสวยนี่พอดีมา ก็มีแนวที่แบบเฮาอยากเนาะ เห็นแล้วแบบกลืนน้ำลาย ว่าน่าจะแซ่บสุดๆ ก็เลยแบบกินเข้าไปเนาะ โอ้โห แซ่บสุดๆ เลยพี่น้อง มื้อหน้าต้องพากันไปเฮ็ดกินเด้อ ปิ้งปลาดุกแบบแซ่บๆ จั่งซี้เนาะ ถือว่ามื้อนี้เนาะ นุ่นก็ได้พาพี่น้องมา กินข้าวตอนสวยเนาะ อาหารพื้นบ้านของเฮากะมีแต่ตำหมากแตง แล้วกะปิ้งปลาดุกเนาะ กินกับข้าวตอนสวยจังซี่แหละ กะอยู่กะบ่มีหยังเฮ็ด กะพาพี่น้องเฮ็ดจังซี่เนาะ มื้อหน้ากะสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งหมู่บ้านอยู่แถวใกล้เคียงแด่ เพราะว่าบ่ได้พาพี่น้องไปเลาะดนแล้ว อยู่แต่บ้านเนาะ อยู่แต่สวนนี่แหละ เพราะว่าอยู่สวนนี่กะมีเวียกหลายแนว แต่ว่าบ่สบายจังซี่กะไปเฮ็ดเวียกหยังบ่ได้ กะพาพี่น้องกินข้าวกินน้ำ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่ตามนี้เนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย